สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้า Civic นะครับ3ประตูนะครับ EG ของผมนั่นเอง ผมได้สัญญากับเพื่อนๆไว้นะครับว่าคันนี้ ผมได้ปั้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้มาถ่ายในช่วงระยะการทำสีเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ก็มีเจ้าตัวนี้เลยที่ทำคลิปนี้นะครับ ใช้เวลานานที่สุดนะครับ เพราะว่า ผมทำแบบใจเย็นนะครับ ช่างก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เจ้า Civic 3 ประตูนะครับ เป็นรถของผมเองนะครับ เป็นรถเก็บนะครับ ที่ผมได้ซื้อเข้ามานะครับ อยู่ด้านหลังผมแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะถามผมนะครับว่าจะขายไหมปั้นแล้วจะเก็บหรือว่าจะขายอะไรเงี้ยครับ จริงๆคันนี้เป็นรถเก็บของผมเองนะครับ ก็ได้ทำไปเยอะนะครับ เครื่องก็จะเป็นเครื่องเทคใหญ่แล้วนะครับ เป็น B16A นะครับ ตัวนี้แต่เป็นเกียร์ออโต้แหละข้อเสียของมันอะนะโอเคครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูข้างหลังผมเลย ใช้เวลานานที่สุดก็คันนี้แหละครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยมาก สีผมก็ทำแบบ คือต้องใจเย็นน่ะ ช่างใจเย็นมาก ตัวนี้เป็นรถความฝันของใครหลายๆคนเลยนะครับ ที่ อยากได้ในยุค 90 ผมแหละคนนึง ตัวนี้เป็นรถเก็บครับผม เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะครับ เมื่อกี้ผมไปถ่ายกลางแดดมันร้อน คันนี้ผมทำรู้สึกว่าจะทำไปเยอะมากนะครับ แต่เล่นของไม่แท้นะ เล่นไม่แท้แต่ของขอให้มันมีครบอะไรเงี้ยครับ คือสีก็จะนวลมาก ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ตอนแรกอ่ะมันเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วครับ แต่ว่าผมมาทำให้มันเงาสักหน่อย เพราะว่าตอนแรกผมจะทำคอนเซปต์ว่า จะทำสีน้ำเงินรถเก็บผมจะเป็นสีน้ำเงินทั้งบ้านอะไรเงี้ยครับ เราจะทำโทนนี้เลยอะไรเงี้ย อ่ะโอเค เดี๋ยวยังไงนะครับ ให้ดูรอบๆแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องด้วยนะครับ คันนี้รู้สึกว่าจะทำไปเยอะ เยอะมากนะครับ เยอะพอสมควร โอเคครับ ยังไงนะครับ ผมก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะดูห้องเครื่องนะครับ ผมฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีคลิปหน้า มารีวิวให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะปั้นรถอะไรอีก นั้นมีอยู่แล้วครับ เดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันเลย วันนี้ถ่ายแบบง่ายๆครับ ถ่ายแบบง่ายๆ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับ คันนี้เพิ่งออกจากอู่สีนะครับ เพิ่งออกจากอู่สีเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ตั้งฝากระโปรงแป๊บหนึ่ง โอเค ตัวนี้เพิ่งออกจากอู่สีครับ ก็รายละเอียดข้างในฝากระโปรงก็ยังไม่ได้เก็บสักเท่าไหร่นะครับ แต่บอกคันนี้เลยบอกเลยว่าแรงสุดนะครับ ถึงจะเป็นออโต้ก็สุดยอดนะครับคันนี้ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าผมไปทำสีฝาใหม่นะ มันก็จะใหม่ละ ก็เหลือไม่เยอะครับ แล้วก็ได้ย้ายแบตเตอรี่ไปไว้ข้างหลังแล้วเรียบร้อย แบตก็ยังไม่ได้ทำถาด วางใหม่นะครับ ตัวนี้มีเฮดมาแล้วนะครับ มีหม้อน้ำมีเนียมาแล้วด้วย กองงูเหลือมนะครับ ไม่เหมือนคูเป้ผมนะคูเป้ผมก็จะเล่นของเรียบๆนะครับแต่ตัวนี้เอาไว้ซิ่ง ส่วนช่วงล่างนะครับโช้คก็ยังเป็นโช้คเดิมอัดน้ำมันอยู่นะครับแต่ว่าผมมีแผนว่าผมอยากได้แก๊ปอยู่นะครับ ก็ราคาแบบประหยัดประหยัดอะไรประมาณนี้ครับ คือเป็นรถเก็บอะครับซื้อมาแบบขอให้มีของแต่ว่าจอดไว้อย่างเดียวอะไรเงี้ย ขี่ชิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เน้นจะซิ่งซะเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้ แต่เป็น มันเป็นการแบบว่าที่เราซื้อความฝันมากกว่า ที่เราอยากได้เมื่อก่อนนะครับ นี่ฮะเฮดสวยมากงานสวยมากไม่รู้ว่าของอะไรนะงาน เพราะมันติดกับเครื่องมานะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมพามาดูภายในนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูภายใน ภายในก็ยังเป็น จริงๆอ่ะเบาะมันมาเป็นตัวนี้แหละครับที่ผมซื้อรถมานะแต่ว่าผมไปหุ้มผ้าใหม่เพราะว่าผ้าเก่าค่อนข้างที่จะ ใช้ไม่ได้ละ ก็จะติดตั้ง roll bar นะครับที่ผมเอามา แล้วก็พวงมาลัยคอพับ นะครับ1ตัว ก็จะมี Defi นะครับข้างใน ก็มี Defi กระจกก็ยังเป็นกระจกซูมครับ ก็ใช้ได้ครับใช้ได้เอาไว้ขี่ชิลอะไรประมาณนี้ครับไม่เน้นซิ่งละ ส่วนแผงประตูก็จะเป็นตัวนอกมาแล้วนะครับ แผงประตูตัวนอกมาแล้ว ช่วงล่างก็ค่อนข้างที่จะโอเค นี่มีเสื่อด้วยครับเอาไว้แบบขี่ไปซิ่งบนเขาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ชิลเลย ตัวนี้นะครับไมค์ผมก็จะวางแผนไว้ผมจะซื้อไมค์ขาวมาใส่นะครับ เดี๋ยวผมไปดูด้านหลังนะ คือ roll bar เนี่ย ที่ผมติดตั้งมานะมันก็งานจอยอะไรค่อย เชื่อมสวยนะครับงานสวยนะครับรถมันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์เพราะว่าเหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าผมไปทำสีก็ต้องรื้อหมด โอเค เนี่ย ข้างนอกก็จะเก็บโล่งแต่ถามว่าเบาะมีครบไหมครบครับผม เบาะข้างหลังจะครบหมดนะครับ เบาะข้างหลังครบหมดเลยแบตเตอรี่ก็ยังไม่ได้เก็บ เดี๋ยวผมจะหาทำถาดดีๆนะครับก็จะมีกิ้งบ้างเดี๋ยวผมมัดไว้ก่อน อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับมาให้ได้ดูก่อนนะฮะความคืบหน้า ตั้งแต่ที่ออกจากอู่สีมาคือจริงๆอ่ะผมทำแบบ คันนี้สีมันต้องลอกทั้งหมดอ่ะเพราะว่าผมสั่งลอกทั้งหมดเลย โอเคครับนี่ก็จะมีสติ๊กเกอร์กลุ่มนะครับ เป็นเพจกลุ่มนะครับผม Japan นะครับยังไงฝากเพื่อนๆนะครับติดตามด้วยนะครับ เพจอากินะไทยแลนด์นะครับผม จะมีกลุ่มของผมนะครับตอนนี้ก็จะมีวิ่งอยู่ แล้วก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่อยากจะเข้ากลุ่มมาด้วยมาร่วมด้วยนะ ส่วนข้างล่าง จะมีปลายท่อไม่แน่ใจว่าของยี่ห้ออะไรนะแต่ปลายท่องานก็สวยนะครับเดเลททั้งเส้นนะครับตั้งแต่ head เลย ก็มี subframe ด้วยนะครับ ข้างล่างก็ยังไม่ได้เก็บสักเท่าไหร่ แล้วส่วนยางล้อ แม็กก็ พื้นๆใส่กันทั่วไปนี่แหละครับ ที่วัยรุ่นใส่แบบราคาประหยัดนี่แหละครับ แต่ขอให้ของครบไปก่อน แต่ยางผมเน้นดีหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะค่อนข้างขับรถเร็วนะครับ ยางจะเน้นเร็วหน่อยจะเป็น AD เน้นดีหน่อยโทษทีฮะ AD 08นะครับ ตัวนี้จอดทำสีอยู่ก็ ช่างก็ค่อนข้างที่จะละเอียดผมบอกให้ปิดยางให้ด้วยเวลาพ่น นะครับ AD 08นะครับตัวนี้จะเป็นยางใหม่ที่ผมเบิกมานะฮะ ไฟท้าย ก็จะเป็น ไฟท้ายขาวแล้ว นะครับที่เพื่อนๆหากันนะครับตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงด้วย ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้ว นะฮะสติ๊กเกอร์ก็ VTEC ก็ทั่วไปเนี่ยนะครับตัดเอา สั่งตัดเอาครับ ขอให้มีของครบครับก็จะมีค้ำหน้า นะฮะค้ำหน้า ไฟหน้าก็จะเป็น ไฟ ตาเพชรเรียบร้อยแล้วนะครับ จะคมออกดำๆหน่อย ก็จะสวยลิ้นหน้าก็จะเป็น ติดรถมาครับลิ้นหน้าติดรถมา แล้วก็จะมีแก๊ปหลังนะครับ คันนี้ก็สวยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆกันอีกทีนึง โอเค ส่วนคิ้วยางตัวเนี้ย ผมก็ยังหาซื้อไม่ได้เลยครับผมจะเก็บคิ้วตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เหลือเก็บคิ้วยาง บานตายนะครับก็ยังไม่ได้ซื้อใส่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมี เปลี่ยน ในส่วนของยางขอบประตูนะครับ ก็จะทำให้รถมันสมบูรณ์ไปก่อนนะครับช่วงนี้นี่ คันนี้งบก็ค่อนข้างที่จะบานปลายแล้วใครที่ปั้นรถอยู่ก็จะน่าจะรู้นะครับ ตัวนี้นะครับมีแผนนะครับที่ผมจะเปลี่ยน เกียร์เป็นเกียร์ manual แล้วนะครับ MT นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ MT นะครับ ครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเครื่องเนี่ยสุดมาก แล้วผมก็จะมีแผนแบบว่าจะเปลี่ยนเกียร์เป็น MT ใช่ไหมครับแล้วก็ จะทำกล่องใหม่ เดี๋ยวไปจูน ROM ใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ถามว่าวิ่งไหมวิ่งแน่นอนครับ แต่ก็ยังไม่เสถียร คือขับในเมืองเนี่ยตอนนี้ขับยากมาก มันจะ เครื่องเดินไม่เรียบอะครับมันต้องกระแทกคันเร่ง นะครับ ก็เดี๋ยวจะหาช่างจูนอยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมทำรถหลายคันครับก็ต้องเก็บไปทีละคันแล้วก็พอให้แบบรูปร่างดูได้แล้วก็เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆได้ดูก่อนได้ชมก่อนนะครับ เนี่ยฮะยางผมก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับก็จะขาด เวลาเขาแกะทำสีอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องมีบ้างนะครับ ส่วนสายไฟนี้ผมก็ไล่ใหม่แล้วทำประเกนใหม่เครื่องก็ยังไม่ได้ล้างเลยครับ ก็จะมีน้ำมันเยิ้มซึมหน่อยนึงแต่ว่าผมติดกาวเปลี่ยนประเกนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีรางหัวฉีด เปลี่ยนมาแล้วนะครับ พัดลมเพิ่มหน้าเครื่องตัวหนึ่งนะครับแอร์ไม่ค่อยจะเย็นเท่าไหร่แต่ตอนนี้ฉ่ำเลยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูคร่าวๆก่อนนะครับคร่าวๆก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตหรือว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนึงนะครับ ยังไงฝากติดตามผมไว้ก่อนนะครับผม แต่ผมมีรถสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูได้รับชมกันอีกแน่นอน ตอนนี้ก็ได้ซื้อ SLK เข้ามาใหม่นะครับตัว R171 นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับผม เมื่อกี้ก็จะมีตอนแรกนะครับคลิปที่แล้วนะครับก็จะมี 350Z นะครับ ที่รีวิวไปแล้วนะครับเป็นรถพี่ชายนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมมีรถสวยๆมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาคร่าวๆกันไปก่อนถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับผม ตัวนี้สำหรับวันนี้นะครับร้อนมากเลย ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ